กระทะนำโชค
งวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยครับนี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่นี่งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยงวดนี้ เดี๋ยว กับไอ้กระทะนำโชค คุณคุณสามารถที่จะใส่ได้เต็มๆไปเลยไอ้นี่มันไม่ใช่ผมผมไม่ได้ให้แนวทางนะครับ คุณสามารถที่จะใส่ได้เต็มๆไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยว
ห้าสามนะนั่นน่ะ เอาจริง
ถ่ายเอาถ่ายเอาบอกว่าเอาโทรศัพท์มาถ่าย
เห็นเห็นเจ็ดสี่
ๆ นั่น
เออ เนี่ยเห็นมองเห็นเจ็ดสี่อ่ะ
ไม่เป็น ไม่ใช่แนวทางนำโชค
เห็นเจ็ดสี่จริง
งวดที่แล้ว ไปหนึ่งสี่เต็มเต็มๆอ่ะงวดงวดนี้อะ
ๆ เจ็ดสี่
กระทะนำโชคครับ
เห็นเจ็ดสี่จริงๆวันนี้เจ็ดสี่เต็มเต็มเจ็ดสี่
อ่าพ่อให้อะไรเมื่อกี้
ก็สามารถกับเจ็ดสี่ไง
เจ็ดสี่เต็มเต็มๆเนี่ย
อ่า